ลอดช่องไปให้ได้นะคะ ลอดช่องวัดเจดนะคะ มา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 พี่ริต้าเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ ถ้าทุกคนทำไม่ได้แล้วใครจะทำได้ ไปค่ะ ไปค่ะกินเอ้า เจเจ ว้าเจเจเหมือนจะพลาดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นโอกาสของกุ๊กกิ๊กอ้าวหนูได้ทำโอกาสนั้นเสียไปแล้วค่ะพี่โทมัส โอ้ยเสียดายเอ้า
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบปิ้งไก่เพื่อและนี้นะคะเรากลับมาแบบเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูการแข่งรถบรรทุกอัปเดตใหม่นั่นเองค่ะ เย้ รถบรรทุกอัปเดตใหม่นั่นเองนะคะ ก็น้องๆน่าจะเห็นกันแล้วเนาะพี่ริต้าไม่ได้มารีวิวรถอัปเดตใหม่เพราะรู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้มันน้อยมาก มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตใหม่เลยนะคะ สิ่งที่อัปเดตใหม่เนี่ยมีแค่พ็อปสองอันนะคะ ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือยางนะคะ ที่ไม่รู้เอามาทำไมนะคะ เป็นแบบเหมือนยางชิงช้า something นะคะ แล้วก็เป็นรถนะคะ รถสองอันก็คือรถ วี ไอ พี อันนี้นะคะ ซึ่งน้องไม่สามารถสร้างได้บางคนนะคะ เพราะว่าเป็น วี ไอ พี นะคะ กับรถอีกคันนึงนะคะ ก็คือนี่ก็คือรถอันนี้นะคะ นั่นเองเป็นพี่ริต้าเรียกว่ารถบรรทุกแล้วกันเนาะที่เราจะมาแข่งกันในวันนี้นะคะ เป็นรถบรรทุกจิ๋วนั่นเองนะคะ ซึ่งซึ่งวันนี้นะคะน้องๆที่จะมาร่วมแข่งรถไปด้วยกันนะคะ ก็มีน้องของขวัญขันข้าวน้ำมนต์น้ำหอมใบเฟิร์นจินนี่กุ้งกิ้งกระดิ่งแมวโทมัสนะคะ อันดาเพนเน่ น้ำหนาวนะคะ เจเจ ชินะอะตอมนะคะ น้องเมธฟอรัน น้องไนท์นะคะ น้องเอมี่นะคะ น้องวินนี่นะคะ แล้วก็น้องใบบัวนั่นเองนะคะ แล้วก็แคปเทนด้วย ซึ่งใครที่อยากเข้ามาร่วมกับทีมวิริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวแคทกันที่ ไอ จี และ TikTok ริต้า underscore แคทนะคะ ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวแคทอยู่จิ้มเข้าไป กดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซอร์วีว่าไอจีแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ซึ่งในชีวิตจริงก็มีนะคะ ซื้อสองตัวได้รับ add ด้วยค่ะที่อยากได้ก็ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะ สุดท้ายฝากเพลงนี้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยฟังเพลงนี้ในหน้าช่องเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราเริ่มไปดู การแข่งรถบรรทุกจิ๋วในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป อีลาโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป <laughs> โอเคน้องๆ ปรับถังสีกันด้วยนะจ๊ะ ปรับถังสีกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ริต้าถึงเออใส่แว่น พอดีว่าพี่ริต้ามีปัญหานิดหน่อยกับดวงตานะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่ริต้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมภายในไม่กี่วันนะคะทุกคน พยายามให้พี่ริต้ารักษาตัวอยู่นะคะ ไม่ต้องพยายามก็ได้ค่ะ พี่ริต้าก็พยายามพยายามรักษาตัวเองอยู่ น้องๆอาจจะแบบบางทีถ้าเกิดน้องสังเกตก็คือตาสองข้างพี่ริต้านะคะ ลืมตาไม่เท่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ พี่ริต้าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าก็หายนะคะเป็นกำลังใจพี่ริต้าด้วย ทุกคนสร้างรถได้เลยนะคะ สร้างรถได้นะอีลาโซดาป๊อปนะคะ สร้างรถกันได้เลยนะ โทมัสบอกของพี่ริต้ากระโดดดึงๆ แต่คนอื่นกระโดดกันจนเหนื่อย ความเร็วน่าจะได้ห้าสิบห้าไหมเดี๋ยวพี่ริต้าลองดูว่าความเร็วตั้งต้นมันเท่าไหร่ความเร็วตั้งต้นมันยี่สิบห้าให้ทุกคนปรับความเร็วห้าสิบห้าแล้วกันปรับความเร็วห้าสิบห้าค่ะเขียนคำว่าปรับความเร็วไม่ได้เขียนป้ายชื่อหน่อยนะพี่ริต้าจะได้เรียกถูกนะคะว่าว่าอันนี้คือรถใครรถใครนะคะได้โปรดเขียนเดี๋ยวนะรถนี้หนักนะคะเนี่ยไปจากทำไมเปิดที่นั่งเด็กกันเยอะจังเปิดที่นั่งเด็กแปลว่าอะไรหรอเพราะมันมันมันนั่งซ้อนท้ายได้เนี่ยเนาะเออน่ารักดีนะคะแต่มันจะตัวหนักนะถ้านั่งซ้อนท้ายกันอะนั่งซ้อนท้ายหนักนะคะบอกเลยแพ้แน่ๆถ้านั่งซ้อนท้ายแพ้ไม่รู้นะคะนั่งซ้อนท้ายวันนี้เรียกได้ว่าเล่นกันแบบเต็มเซิร์ฟเลยนะคะกุ้งกิ้งกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวรอนะคะให้น้องๆนะคะสร้างรถอะไรกันให้เสร็จก่อนนะคะโอเคมีทั้งหมดสิบหกคันนะคะรอบแรกลูกศรสีเหลืองนะคะตกรอบสี่คันนะคะความเร็วห้าสิบห้านะใครไม่ปรับความเร็วก็ถือว่าพลาดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมปรับความเร็วกันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวรถจะออกในอีกสามสองเดี๋ยวพี่ลิต้าโดนสอยไปด้วยหนึ่งเริ่มไปได้ค่ะอีดาโซดาป๊อปไปเลยอย่าพูดแต่เอฟเคอ้าว ชนกันด้วยแล้วนะคะมีกระตุกกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะคะเรามาดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามแต่ที่ดูดูตกรอบสี่คันนะคะนี่สะพานนี้เขาจะขึ้นยังไงสะพานนี้จะขึ้นยังไงเอาชนเอาชนกันนัวเลยนะคะ ดื้อดื้อดื้อสีเหลืองนะคะสีเหลืองสีเหลืองอย่ารัดเยอะนะคะอย่ารัดเยอะนะคะน้องๆนี่น้ำมนต์ตั้งตัวไม่ได้นะน้ำมนต์ตั้งตัวไม่ได้ส่วนตอนนี้นะคะตอนนี้สี่อันดับสุดท้ายได้แก่เจเจ and the ของขวัญ and the น้ำมนต์ and the ใครเนี่ยฟอรันอันดานะคะโอ้ไม่ไหวแล้วนะคะฟอรันอันดาสู้ๆนะคะสู้ๆนะคะลอดช่องไปให้ได้นะคะลอดช่องวัดเจดนะคะมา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 พี่ริต้าเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะถ้าทุกคนทำไม่ได้แล้วใครจะทำได้ไปค่ะไปค่ะไม่รัดนะคะไม่รัดเออรถนี้แหละดูสนุกดีนะคะว่าเป็นแบบรถเล็กๆดีนะคะอีลาโซดาป๊อปไปค่ะสี่อันดับสุดท้ายตอนนี้นะคะได้แก่ได้แก่ เจเจนะคะ and the น้ำมนต์นะคะ and the ของขวัญนะคะแล้วก็ฟอรันอันดานั่นเองนะคะโอเค แต่ว่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะต้องรอดูนะคะตอนสุดท้ายก่อนอย่ารัดนะคะอย่ารัดนะคะเอ้ยหนูรัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ของขวัญเดี๋ยวพี่ลิต้าค่อยเตือนตาหน้านะคะรัดกันกระจุยกระจายเลยนะคะในสี่อันดับสุดท้ายเนี่ยอีลาโซดาป๊อบเลยนะคะนี่คนที่นำอยู่ตอนนี้คือใครเนี่ยน้องไนท์นะคะตึงมากอันดับหนึ่งนะคะ and the จินนี่นะคะไม่น่าเชื่อนะคะจินนี่นะคะที่มีเพนเน่เป็นภาระนะคะแต่เขาก็สามารถขึ้นมาอยู่อันดับหน้าๆได้นะคะ and the เมธชีนะน้ำหนาวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ได้เป็นหูอุ้ยใครเสียการทรงตัวน้ำหอมเสียเสียการทรงตัวนะคะเกือบหลับแต่กลับมาได้แต่ว่าตอนนี้นะคะน้ำหอมไปชนของขวัญนะคะทำให้ของขวัญนะคะเสียการทรงตัวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้อันดับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะคะ แล้วเจเจไปไหน โอ้เจเจ เจเจลอยตัวเลยนะคะ ตอนนี้จากที่ตอนแรกเจเจเสี่ยงจะตกรอบนะคะ เขาก็สามารถตีตื้นกลับมาได้นะคะ อย่าง Amazing Thailand ในมหัศจรรย์นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ชีวิตไม่สิ้นก็รีอ้าว แบมบี้วินนี่ แบมบี้วินนี่ติดนะคะ ว้า เสียหลักแบบนี้นะคะ เสียการทรงตัว ว้า ไม่น่าเชื่อนะคะ แต่ตอนนี้สีเหลืองอีกยาวนะคะ น้องยังสามารถมีโอกาสทำคะแนนได้อยู่นะคะ อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ทุกคน มันสามารถพลิกกลับมาได้ตลอดนะคะ ตอนนี้ของขวัญน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ฟอรันอันนาอีกแล้วเหรอ สามคนนี้อีกแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ย ใครติด อ้าว น้ำมนต์ติด น้ำมนต์ติด เอ้า จึ๊ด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  อ้าว ชนกันไปกันมาเอง สี่คนสุดท้ายเนี่ยชนกันไปกันมาเอง ตอนนี้วินนี่นะคะเดอะของขวัญเสี่ยงมากๆนะคะ เสี่ยงที่ตกรอบนะคะ ในขณะที่น้ำหอมรอดแล้วนะคะ ว้า เราต้องไปลุ้นกันตอนสุดท้ายนะคะ ไปเลยค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง yellow สามอันดับหน้านะคะ สามอันดับแรกได้แก่เมด and the Night and the จินนี่นั่นเองนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจินนี่นะคะ ตัวตึงแห่งการขับรถนะคะ ว้า ไม่น่าเชื่อ แล้วมีเพนเน่นั่งซ้อนท้ายอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถทำความเร็วได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สีเหลือง นี่อันนี้น่ารักมากเลยอะตอม and the Captain เป็นรถน่ารักมากเลยค่ะ รถเป็ด ตอนนี้สีเหลืองรู้สึกว่าอาจจะใกล้ถึงแล้วนะคะ เรามาดูสี่อันดับสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เขาตีตื้นกันมาได้หรือยังนะคะ ตอนนี้สี่อันดับสุดท้ายได้แก่ของขวัญ and the Winnie นะคะ แล้วก็น้ำมนต์นะคะ อ้าว น้ำมนต์ and the ฟอรันอันดานั่นเองนะคะ ของขวัญตอนนี้ลอยตัวไปแล้ว อ้าว ของขวัญพอบอกลอยตัวปุ๊บเสียหลักเลย ของขวัญรีบกลับมาเร็ว ของขวัญรีบกลับมาเร็ว เดี๋ยวเราต้องไปรอดูสี่อันดับสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ ว้า ขับรถกันอย่างสนุกสนานนะคะ ห้าห้าเนี่ยเหมือนจะเร็วนะ แต่ว่าช้าเหมือนกันนะเนี่ย ความเร็วห้าห้านี่ใบเฟิร์นกระตุย อ๋อ ใบเฟิร์นกระตุยเป็นคนขับรถสินะ มองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่น้องไนท์ ไหนใบเฟิร์นกระตุย ใบเฟิร์นกระตุยอยู่ไหน เห็นแต่น้องไนท์ เรามาดูนะคะ แจ้งอันดับกันดีกว่าว่าใครอันดับที่เท่าไหร่บ้างนะคะ คนแรกนะคะที่เข้ามาถึงเลยนะคะ ได้แก่น้อง นี่เราต้องมาดูเส้นชัยนะคะ ได้แก่เมธที่หนึ่งค่ะ เมธที่หนึ่งนะคะ จินนี่ที่สอง น้องไนท์ที่สามค่ะ เรามาดูสี่อันดับสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ว่าใครจะเข้าเป็นสี่อันดับสุดท้ายที่จะตกรอบไปนั่นเองนะคะ ดื้อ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 ว้าววินนี่ วินนี่เหรอ วินนี่ของขวัญเหรอ เอามุมมองพี่ลิต้าไปหลักนะคะ วินนี่ของขวัญนะคะ วินนี่ของขวัญ ฟอรันน้ำมนต์ โอเค วินนี่ของขวัญ ฟอรันน้ำมนต์ตกรอบค่ะ โอเค โอเค ตอนนี้น่าจะเหลือสาม หก เก้า สิบสอง สิบสองคันนะคะ ตอนนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ ตกรอบสี่คันเหมือนเดิม ตกรอบโหดมากเลยนะคะ สี่คันไปเลย เตรียมตัวนะคะทุกคน เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ไปนะคะ ไปได้เลย สีฟ้านะคะ ตกรอบสี่คันเหมือนเดิม อ้าว น้ำหนาวชีนะนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น strategy strategy ของเขาหรือเปล่านะคะ ที่ออกคนสุดท้าย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องชนกับคนอื่นหรือเปล่า เพราะคนที่ออกก่อนเนี่ย มันจะชนกับคนอื่น แล้วก็ตกม้าตายแบบนี้นะคะ <laughs> น้องไนท์ เห็นไหม แล้วอย่าบอกนะว่าน้ำหนาวนำเลยอะน้ำหนาวของชีนะนี่ไง มันเป็น strategy strategy นะคะ ของน้ำหนาว and ชีนะนั่นเองค่ะ ออกหลังแล้วไม่ชนกับใครนะคะ ก็จะนำกลับมาได้ มาดูกันว่าตอนนี้นะคะสี่อันดับสุดท้ายที่น่าเป็นห่วงได้แก่ใครนะคะ กุ้งกิ้งนะคะ กุ้งกิ้งก็ดิ่งแมวโทมัส and the ใบเฟิร์นอ้าวใบเฟิร์นมาอยู่คันนี้อ้าวคิดว่าใบเฟิร์นอยู่คันน้องไนท์ซะอีกอ้าวใบเฟิร์นมาอยู่คันนี้นะคะใบเฟิร์น and the กุ้งกิ้งนะคะ ตัวหนักทั้งคู่เลย <laughs> ไม่แปลกที่จะได้อันดับสุดท้ายเลยตัวหนักทั้งคู่เลยนะคะแล้วคือแล้วคือคือใบเฟิร์นอ่ะไม่มีผมใช่ปะแต่เป็นผมของกุ้งกิ้งอ่ะเหมือนแบบใบเฟิร์นแบบตีโป่งเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นการ mixture กันนะคะเหมือนใบเฟิร์นมีสองร่างร่างหน้ากับร่างหลังอ่ะตอนนี้สี่อันดับสุดท้ายนะคะ ได้แก่น้องเป็ดนะคะ ก็คือแคปเทน and the ขวัญข้าวอีกแล้วเหรอลูกใบเฟิร์น and the แบมบี้นั่นเองนะคะ ต้องมาลุ้นกันสีฟ้าเนี่ยไม่ไกลมากนะคะ ค่อนข้างสั้นนะคะ ต้องดูว่าน้องเนี่ยจะพลิกกลับมาได้ได้หรือไม่นะคะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ต้องนะคะ เรียกว่าแช่งกันเลยทีเดียวเชียวนะคะต้องแช่งคันข้างหน้านะคะ ให้เสียการทรงตัวนะคะ แบบนี้นั่นเองเนี่ยแบบน้ำหนาวชีนะนะคะ แต่ว่าก็กลับมาได้นะคะ เนี่ยก็กลับมาได้นะคะ นี่อุ้ยน้องไนท์น้องไนท์เสียการทรงตัวแล้วอ้าวทำยังไงล่ะน้องไนท์ว้าตอนนี้น้องไนท์เสียการทรงตัวแล้วนะคะสี่อันดับสุดท้ายเลยมีการคาดเคลื่อนกันนะคะ ได้แก่แคปเทนนะคะ and the น้องไนท์น้ำหอมแล้วก็ขวัญข้าวนั่นเองนะคะ แล้วสีฟ้าเนี่ยมันใกล้จะถึงแล้วด้วยนะว่าสีสีฟ้าเนี่ยระยะทางค่อนข้างสั้นนะคะ มาดูกันว่าจะเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตรงเส้นชัยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้แบมแบมบี้กับกุ้งกิ้งค่อนข้างสูสีกัน แต่ว่าสีอันดับสุดท้ายตรงนั้นคือที่น่าเป็นห่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอตรงเส้นชัยกันเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เดี๋ยวกล้องแพนจับไปไม่ทันนะคะ เรามาดูอันดับแรกอันดับสองกันว่าเป็นใครนะคะ อันดับแรกได้แก่จินนี่ the เพนเน่ว้าว ตึงเวอร์จินนี่เพนเน่นะคะมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองได้แก่เจเจอันดับสามได้แก่ใบบัวนั่นเองนะคะ เรามาดูสี่อันดับสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะดูไม่ทันนะคะ นี่ไงสี่ก้อนสุดท้ายนะคะ ที่เขาชนเอื้ออากันอยู่นะคะ ขวัญข้าวน้องไนท์น้ำหอมแคปเทนขวัญข้าวน้องไนท์น้ำหอมแคปเทนนะคะ ตกรอบค่ะ เย้สี่คันพอดีนะคะโอเค ชิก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 โทมัสบอกใบเฟิร์นโชคดีมากจริง ตอนแรกคิดว่าจะตกรอบแต่อีกนะคะ อยู่ดีๆก็ตีตื้นกลับมาได้แบบงงๆ เพราะว่าคันหน้าเขาเสียการทรงตัวนะคะ ตอนนี้เหลือทำไมเหลือเจ็ดคัน มันควรที่จะเหลือแปดคันไหมหรอแปลว่ามีคนหลุดเหรอ อ๋อ มีมีมีคันนี้ด้วย โอเค คันเมธโอเค ต่อไปสีส้ม สีส้มตกรอบสี่คันเหมือนเดิมนะคะ แบบออกแบบครึ่งต่อครึ่งกันเลยอ่ะ อ่า ถ้าเข้า ถ้าเข้ารอบก็เข้ารอบครึ่งหนึ่งไปเลย ตกรอบก็ตกรอบครึ่งหนึ่งไปเลยนะคะ โอเค มาเตรียมตัว สีส้มตรงไปนะลูกนะ ไม่ไม่ไม่ทิศทางผิดนะ ไม่เมาทิศทางนะ ถ้าพร้อมแล้วสามสองเริ่มไปได้ค่ะ ชนกันอีกแล้วกุ้งกิ้งที่โหลอีกแล้วนะเนี่ยน้องใบเฟิร์นนะคะ น้องกระตุยนะคะกระตุย and the กุ้งกิ้งที่โหลมันอาจจะเป็น strategy strategy ของเขาก็ได้อันนี้ไม่น่าใช่ strategy กับพี่ลิต้าหนูออกตัวไม่ทัน ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอาจจะตีตื้นกลับมาก็ได้แหละมั้งนะคะ ไม่ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ น้องอาจจะนั่นแหละ น้อง <laughs> อาจจะทำได้ดีก็ได้นะคะโอ้ มีการมีการเสียการทรงตัวนะคะชินะ and the น้ำหนาวอ้าวตอนนี้นะคะเป็นศึกนะคะโอ้โหไม่ไม่ได้เป็นศึกแล้วเราต้องดูว่าใครเข้ารอบสี่คนคันหน้านะคะ and the สี่คนคันหลังอุ้ยเจนนี่มีการยิงด้วยนะคะนี่โอ้โหป่าเถื่อนที่สุดเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะไม่ได้รัดอะไรกันเนาะโอเคตอนนี้สี่คนสุดท้ายนะคะที่น่าเป็นห่วงได้แก่เอมี่ and the ของขวัญนะคะอีกแล้วเหรอเอมี่ของขวัญนะคะกุ้งกิ้งใบบัวแล้วก็ขวัญข้าวอีกแล้วเหรอของขวัญพี่ดิต้าชอบสับสน and ระหว่างขวัญข้าว and the ของขวัญเนี่ยชื่อที่คล้ายกันเลยนะคะสู้ๆค่ะทุกคนฮ่าฮ่าดูกันว่าสี่คนใครจะได้เป็นรอบชิงนะคะฮ่าฮ่าสู้ๆค่ะนี่มีน้องเป็ดนะคะเดินน้องเป็ดหรือลูกเจี๊ยบเนี่ยเดินนำทางนะคะนำทางตอนนี้จินนี่นะคะที่หนึ่งโอ้โหตึงเวอร์นะคะจินนี่ and the ใครเนี่ยเมธนะคะอ๋อจินนี่เมธนะคะชินะแล้วก็เจเจนะคะโอ้โหเจเจนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะเพราะว่าเจเจเนี่ยเขาเคยเสี่ยงตกรอบไปตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะแต่เขาก็สามารถพลิกกลับมาได้ตอนนี้มีคนเข้ารอบแค่สี่คันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจนะคะทุกคนตอนนี้สี่คันนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์อันตรายที่จะตกรอบมาลุ้นกันนี่มีเสียงม้าด้วยค่ะจุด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 สู้สู้ค่ะทุกคนทุกคนมีคนนั่งข้างหลังหมดเลยนะคะมีคนนั่งซ้อนท้ายข้างหลังหมดเลยก็ค่อนข้างเท่าเทียมกันยกเว้นเจเจทำไมไม่มีคนนั่งหลังเจเจเลยเนาะมาค่ะสู้ๆนะคะทุกคนชนะไปด้วยกันนะคะแพ้ไปด้วยกันสีส้มนะคะก็ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะก็ถือซะว่าเป็นโอกาสนะคะให้กับสีคันหลังที่เขาอาจจะพลิกกลับมาก็ได้นะคะจริงๆเนี่ยถ้ากงกิ้งสามารถแซงเจเจได้เนี่ยก็จะรอดแล้วนะถ้ากงกิ้งแซงเจเจได้นะก็จะรอดจากการตกรอบนะคะอะตอมอะตอมน่ารักมากพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะคะน่ารักมากแทบจะบินไปเลยนะคะเป็นผีเจ้าหญิงไปค่ะว้าดูแล้วค่อนข้างที่จะตีตื้นมายากนะคะทุกคนทำความเร็วได้คงที่หมดแล้วก็ไม่ได้มีการชนอะไรกันด้วยค่ะเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะคะไม่ใช่แคบก็เลยอาจจะไม่ได้ชนกันนะคะนี่ต่อไปเดี๋ยวไปขึ้นเขาอีกลูกไกลมากเลยสีส้มเนี่ยไกลมากเลยนะคะเนี่ยนี่นะคะพยายามไปด้วยการกระจัดอีกแล้วนะคะอีกแล้วสี่คนสี่คนแรกก็ยังเป็นสี่คนเดิมและสี่คนหลังก็ยังเป็นสี่คนเดิมนะคะถ้าใบเฟิร์นนะคะน้องกระตุยเนี่ยอยากจะชนะนะคะจะต้องแซงเจเจได้นะคะบี้เจเจได้แต่ว่าจะทันไหมน่าเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะคะน่าจะประมาณนาทีนึงอ้าวเจเจว้าเจเจเหมือนจะพลาดแล้วนะคะตอนนี้เป็นโอกาสของกุ๊กกิ๊กอ้าวหนูได้ทำโอกาสนั้นเสียไปแล้วค่ะพี่โทมัสโอ้ยเสียดายเอ้าเอาชนกันเองอีกเอาเอาโอ้โหเจเจอุตส่าห์พลาดนะคะเสียดายนะคะกุ๊กกิ๊กกลับมายากแล้วแหละการที่จะชนะนะคะคงคงเป็นไปได้ยากแล้วแหละว้าแต่ตรงนี้นี่ไปด้วยการกระจัดอ้าวนี่นะคะไปด้วยการกระจัดนะคะก็ไม่ผิดนะบอกเลยเพราะตรงนี้มันไม่มีลูกศรทำให้ใบบัวนะคะแซงเจเจมาได้แล้วอ้าวตกใครเนี่ยเอมมี่เอมมี่ and the ของขวัญโอ้น่าสงสารน่าสงสารไม่เป็นไรนะลูกว้า ไม่เป็นไรนะแต่ตอนนี้นะคะเจเจนะคะกลับกลายเป็นคนที่จะตกรอบแทนใบบัวแล้วนะคะไม่น่าเชื่อเพราะใบบัวนะคะมาด้วยการกระจัดนะคะงงมากเจเจตกรอบเจเจบอกมาจากไหนเนี่ยใบบัวใบบัวมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะมาค่ะเราใกล้จะถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสี่คนแรกแอนด์สี่คนสุดท้ายกันนะคะว่าใครจะได้ลำดับที่เท่าไหร่บ้างนะคะมาดูกันแล้วพี่ริต้าไปไหนเนี่ย จินนี่อันดับหนึ่งนะคะฟอรันสองนะคะเมธเออเมธสองนะคะเมธสองอันดับสามได้แก่น้ำหนาวนะคะน้ำหนาวชินะอันดับสี่ได้แก่ใบบัวนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ตกรอบคือเจเจแบมบี้เจเจแบมบี้กระตุยแล้วก็ของขวัญเอมี่เจเจแบมบี้ใบเฟิร์นเอมี่ตกรอบงับว่าไม่น่าเชื่อนะคะเกือบจะชนะอยู่แล้วเชียวนะคะเสียหลักกันนะคะในวินาทีสุดท้ายตอนนี้เหลือสี่คันสุดท้ายแล้วนะคะกับสีน้ำเงินนี่เองนะคะสีน้ำเงินสามสองหนึ่งเริ่มค่ะไปได้ ดื่มดื่มออกสองคันนะคะออกครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมสีน้ำเงินนะคะแป๊บนึงมองไม่ออกแล้วใครเป็นอันดับสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างเกลื่อนนะคะเนี่ยแล้วคนที่คนที่เดินไปเดินมานี่ชนรถเขาหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> หรือว่าเขาเสียการทรงตัวเองตอนนี้แม่นะคะอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะคะแม่บอกว่าตาเนี้ยตั้งใจว่าจะเป็นสองคันสุดท้ายให้ได้นะคะสู้ๆนะคะเราหาที่หนึ่งนะคะเพื่อมาแข่งกับพี่ลิต้านะคะน้ำหนาวนะคะมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ <laughs> จะจะบอกว่าน้ำหนาวน้ำหนาวอะไรนะรักไก่แต่เมฆก็รักไก่เหมือนกันพี่ลิต้าจะแกล้งไม่เห็นก็ได้นะคะตอนนี้สองอันดับสุดท้ายนะคะไม่สองอันดับแรกเลยนะคะคือใบบัวและจินนี่นะคะไม่น่าเชื่อจากใบบัวนะคะที่ตอนแรกตาที่แล้วเขาเกือบตกรอบแล้วนะคะแต่กลับกลายเป็นพลิกกลับมาได้นะคะด้วยการแซงเจเจไปนั่นเองนะคะตอนนี้คือมองไม่ออกแล้วค่ะว่าใครคือว่าไหนคือรถผู้เข้าแข่งขันนะคะเพราะมันกลืนไปหมดเลยนะคะแบบงงมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> จินนี่พิมพ์มาพิมพ์บอกอะไรอะพิมพ์อะไรอะอะตอมเอ๊ะเหมือนเรียกอะตอมจินนี่ตอนนี้นะคะจินนี่กับเม่นะคะเป็นสองคนแรกเลยนะคะตึงมากเอาเม่อย่าเสียการทรงตัวนะเม่เอ้าเฮ้ยเมธไปแซงเขามาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยงงกับเมธมากตอนแรกยังเป็นอันดับสุดท้ายอยู่เลยนะคะน้ำหนาวรัดนะคะแต่ใบบัวก็รัดเช่นกันเอาเถอะแค่ทำเป็นไม่เห็นก็ได้ก็ได้นะคะนี่เขาตั้งไปด้วยการกระจัดกันทั้งนั้นเลยนะคะบอกแล้วว่าน้องนะคะจากที่ไม่เรียนฟิสิกส์นะคะหนูตั้งใจเรียนฟิสิกส์เพื่อพี่ลิต้าเลยค่ะเพื่อการแข่งรถนะ <laughs> ไปค่ะไปด้วยการกระจัดเลยค่ะดื้อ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 นี่อ้าวจินนี่เดี๋ยวเม่นะคะสองคนสุดท้ายรู้สึกว่าเมธเมธตอนนี้นะคะเมธกำลังจะบีบเจนนี่จริงๆแล้วอ่ะเข้ารอบไปด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ไม่ต้องแย่งกันแย่งที่หนึ่งกันก็ได้นะคะเพราะสุดท้ายก็เข้ารอบทั้งสองคนอยู่ดีนะคะแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยเมธไปเรียกว่าไปบีบเจนนี่นะคะอาจจะทำให้ชนกันแล้วทั้งสองคนเนี่ยเสียการเข้ารอบไปได้เลยนะคะเพราะว่าสองคนสุดท้ายเนี่ยจะขึ้นนำแทนนะคะถ้าสองคนนี้บีบกันนะตอนนี้คือห้ามชนกันถ้ารถชนกันเนี่ยมีสิทธิ์กระเจิงค่ะบอกเลยสมาธิกระเจิงแตกแตนแน่นอน ตอนนี้สองคันสุดท้ายคือใบบัวกับน้ำหนาวนะคะ ไม่น่าเชื่ออยากรู้จังเลย อยากเห็นโฉมหน้าคนที่จะได้มาแข่งกับพี่ริต้าจังเลยปกติพี่ริต้าได้แข่งแต่กับโทมัสนะคะ แต่ครั้งนี้โทมัสไม่ได้ลงประกวดนะคะ เสียสละให้น้องๆเนาะจินนี่ and the เมธเป็นยังไง จะเป็นยังไง นี่โอ้โหเมธจินนี่บอกเลยว่าเขาสูสีกันมาก สูสีกันมากจริง ๆนะคะว้าน้ำหนาวกับใบบัวขับด้วยความท้อแท้ ขับด้วยความสิ้นหวังนะคะ ใบบัวสู้ตายสู้ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินเลยเหรอเนี่ยกุ๊กกิ้ง <laughs> กุ๊กกิ้งพี่อภิสิทธิ์ชนเวอร์งงมากเอาล้มเลย มาเราไปดูตรงหน้าเส้นชัยกันนะคะ ว่าใครจะเป็นสี่คนไม่ดิสองคนนะคะ ที่เขารอบชิงชนะเลิศไปนั่นเองนะคะ นี่มาทางนี้นะ ทางไหนนะ ทางนี้ปะทางนี้แหละ มาอาจจะมีพลิกล็อกกันนะดู อย่าลักกลับทางนู้นนะคะ ทางนี้นะคะ อาจจะมีการพลิกล็อกก็ได้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ มาทางนี้นะ โอเค ตอนนี้นะคะ ตึงมากเลยค่ะ จินนี่กับเม่นะคะ น้ำหนักแอนด์ใบบัว มา เรามาดูกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเส้นชัยใครจะได้อันดับไหนกันบ้างนะคะ มาเลยมาเลย อันดับหนึ่งได้แก่จินนี่ อันดับสองได้แก่เมธนะคะ แล้วก็อันดับสามนะคะ คือน้ำหนาว อันดับสี่ได้แก่ใบบัวนั่นเอง น้ำหนาวใบบัวตกรอบงาน เพราะฉะนั้นเหลือสองคนสุดท้ายแล้วนะคะ อ้าวเป็น mentor กับลูกทีมกันเหรอ อ๋อ จินนี่เป็น mentor ในรายการ The Face Kit Kat ใช่ไหม The Kit Kat นะคะ แล้วก็น้องเมธเป็นลูกทีมนะคะศึกระหว่าง mentor กับลูกทีมนะคะ ไม่ต้องออมมือกันเลยนะคะ จินนี่บอกไม่นะอยากเข้าห้องดำสิคะจินนี่คะเอาเรียกว่าเรื่องในนอกวงการนะคะ มาขู่เมธนะคะ ว่าจะเอาเมธเนี่ยเข้าห้องดำนะคะ <laughs> ตลกจัง มาเตรียมตัว สีอะไรนะ สีเขียว ดูกันว่าใครจะเป็นตัวตึงได้มาแข่งกับพี่ริต้านะคะ ไปค่ะสามสองหนึ่งเริ่มออกตัวพร้อมๆกันเลยนะคะ ระหว่างเมธ and the จินนี่นั่นเองนะคะ สีเขียวอ๋อเมธน่าจะได้เปรียบนะเพราะขับด้วยการกระจัดนะคะอ้าวยังไงกัน ยังไงดี ต้องขับนะคะ ชิดริมให้ได้มากที่สุดนะคะถึงจะได้เปรียบ โอ้โหเฮ้ยแต่พอๆกันเลยเนี่ย แต่มีการชนกันนิดหน่อยนะคะ อย่าเสียหลักนะ บอกเลยเสียหลักอะยาวนะ ถ้าเสียหลักเนี่ยมันยาวตอนนี้นะคะอ้าวจากที่ตอนแรกเมธนำนะคะ จินนี่นะคะ ตีตื้นกลับมาได้แล้วนะคะ ด้วยเทคนิคอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูไม่ทัน ตอนนี้ตาลายไปหมดเลยนะคะ ผู้เข้าแข่งขันนะคะ กับ กับคนกับผู้ที่ตกรอบแล้วนะคะ เดินป่วนกันน่าดูเลยนะคะ นี่สีเขียว ตรงนี้นะคะคืออาถรรพ์ อาถรรพ์รถคว่ำทุกรอบนะคะ ที่มีการแข่งขันเรามาดูกันว่าอาถรรพ์นี้จะเกิดไหมไม่เกิดนะคะ อาถรรพ์นี้ไม่เกิดนะคะอู้ปุ๊บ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 นี่คล่องตัวมากเลยค่ะ ตอนนี้จินนี่นำอยู่ถือว่านำอยู่ไกลมากเลยนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่าจินนี่จะพลาดอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดไม่พลาดอะไรนะคะก็จินนี่ก็จะเป็นที่หนึ่งว้าวตัวตึงเวอร์ จินนี่กับเมธนะคะ เมธบอกหนูมาได้ไกลขนาดนี้ก็ดีเหลือเกินแล้วค่ะ ขอบใจนะที่เคยมีกันอะไรเนี่ย ไม่นะสู้ๆของขวัญนะคะ เป็นกำลังใจให้เมธแล้วนะคะ อย่ากดดันเราสิของขวัญไม่ได้กดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ดูนะคะฟันขาวๆของจินนี่นะคะ <laughs> จินนี่นั่งกับใครนะนั่งกับเพนเน่เนี่ยวันนี้แต่ตอนแรกนะที่เพนเน่บอกว่าเป็นภาระชีวิตเจนนี่ไอ้จินนี่นะคะแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะจินนี่เนี่ยก็สามารถเป็นที่หนึ่งได้นะคะด้วยการมีเพนเน่เป็นภาระแปลว่าเพนเน่ตัวเบานะเนี่ยมาสีเขียวไม่แน่ใจว่าจะไกลไหมแต่ว่าเหมือนจะไม่ไกลนะอู้เหมือนจะเข้าเส้นชัยเลยหรือเปล่าอันนี้ว่าเหมือนจะไม่ไกลนะคะเพราะฉะนั้นอ้าวสูสีกันนะสูสีกันนะถ้าไม่สามารถไปได้ด้วยกันกระจัดนะคะก็จะชนะได้โอ้ถือว่าสูสีกันมากเลยต้องไปรอลุ้นกันที่เส้นชัยแล้วเหรอใกล้ถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่าออกไปตรงนี้ก่อนคิดว่าคิดว่าเข้าไปตรงนู้นเลยมาตรงนี้ค่ะตอนนี้จินนี่ก็ยังคงนำอยู่นะคะเสมอต้นเสมอปลายเอาจริงพี่ริต้าไม่เคยขับรถคันนี้เลยอะพี่ริต้าจะทรงตัวได้ไหมถ้าพี่ริต้าไปแข่งกับน้องพี่ริต้าต้องแพ้แน่เลยอะคิดดูสิว่าน้องอะผ่านการแข่งออกมาแล้ว สามสี่ รอบเมื่อกี้แต่พี่ริต้ายังไม่ได้แข่งเลยแล้วนี่เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ยไปค่ะดูนะคะจินนี่ยังชนะอยู่เลยนะคะกุ๊กกิ๊กสนุกสนานมากเลยนะคะไปค่ะไปค่ะนี่โอ้โหเราไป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 ที่เส้นชัยกันเถอะตอนนี้นะคะคือ the finalist แล้วนะคะว่าใครจะเป็นคนชนะและได้มาแข่งกับพี่ริต้าค่อนข้างสูสีกันมากเลยนะคะแล้วมาดูชมหน้าคนที่ชนะกันเถอะดื้อในมุมมองพี่ริต้านะจินนี่นะจินนี่เข้าไปก่อนนะคะโอ้โห จินนี่เข้าไปก่อนเฉียดกันนิดเดียวเองจินนี่ชนะค่ะเกือบแล้วนะคะเมธถือว่าเก่งแล้วนะคะเฉียดไปนิดเดียวเองนะคะเมธบอกไปแข่งกับพี่ลิต้านะคะสู้ๆไม่เอาอย่าอย่าถือรถเข็นอย่า please พี่ได้โปรดเดี๋ยวรถพี่ลิต้าหนักซวยมาหาเตรียมตัวนะคะใครจะนับดีให้โทมัสนับละกันโทมัสนับสีอะไรนะสีแดงสีแดงนะสีแดงนะคะโอเคมีไอกระสัวดิเชอร์ซูบราแข่งกับจินนี่นะคะโอ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้นความเร็วห้าห้านะคะโอเคมา My life is window ring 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 โอ้ยตื่นเต้นแม่บอกสู้ๆค่ะ mentor โอ้ยมาแล้วเตรียมตัวแล้วนะคะ เราเป็น mentor แต่พี่ลิต้าเป็น monster ว้าเดือดเดือดสามสองแล้วหนึ่งยังหนึ่งยังหนึ่งแล้วไปแล้วพี่ลิต้าขอพี่ลิต้าออกตัวก่อนพี่ลิต้าเนี่ยเป็นคนที่ไวต่อการสัมผัสมากๆเลยทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่ลิต้ายังไม่เคยแข่งมาพี่ลิต้ายังจับจับจังหวะไม่ค่อยได้เท่าไหร่สีแดงตรงไปเนาะนี่นี่พี่ลิต้าชิดขวาไว้เอาล่ะพี่ลิต้าไม่ยอมแพ้หรอกนะพี่ลิต้าจะไปด้วยกันกระจัดนี่นะ ทำไมรู้สึกเหมือนน้องจะชนตูดพี่ลิต้าตลอดเวลาเลยค่ะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยเราจะไม่เราจะไม่ละไก่ใดๆนะคะจะเราจะเล่นแบบปลอดภัยอย่างเงี้ยนะคะไปขวานะคะไปขวาเฮ้ยน้องจะเล่นงานกระต่ายกับพี่ลิต้าเหรอโอ้ยไอ้จินนี่จินนี่เสียหลักไปซะแล้วนะคะปะโถไม่น่าเลยนะคะมาหลงรักสาวบางโพนะคะบางโพนี่ My life go bling go bling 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 เฮ้ยจินนี่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึง งงว่าทำไมจินนี่จินนี่จินนี่มาได้ไงอะเอ้ยนี่รถเราเท่ากันใช่ไหมจินนี่มาได้ไงอะงงมากเลยอะมาได้ไงเนี่ยเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ทำให้ฉันพับเพอ รถช้ามากเลยทุกคนเห็นขับแล้วแบบอึดอัดใจมากเลยอะรถช้ามากจริงเธอโผล่มาของขวัญบอกสิ่งร่างกันเฮ้ยทำไมรถจินนี่เร็วจังเลยอะขอร้องพี่ลิต้าทำอะไรผิดอะทำไมรถเร็วจังเธอโผล่มารถช้ามากเลยอะทุกคนจริงๆเนี่ยไปด้วยความเร็วเท่ากันจริงๆตรงนี้เป็นทางขวานะคะพี่ลิต้าไต่ขวาก่อนเฮ้ยทำไมรถจินนี่เร็วจังเลยนี่เราไปความเร็วเท่ากันจริงๆใช่ไหมเธอโผล่มาโอ้แพ้เลยอะแพ้แบบงงๆอะดูรถพี่ลิต้าเป็นเต่าล้านปีอะทุกคนเธอโผล่มาจังได้ด้วยความเร็วเราเท่ากันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฉันก็ไม่แต่มันมีแบบนี้นะครั้งที่แล้วอะรถพี่ลิต้าก็ช้ากว่าโทมัสแบบเยอะมากเลยแต่นี่รถเราตอนแรกก็พอๆกันนะพี่ลิต้ากับจินนี่แต่ทำไมหลังๆมารถจินนี่แรงอันนี้พี่ลิต้าก็ไม่รู้เหมือนกันก็งงเหมือนกันทำไมรถพี่ลิต้าช้าจังพี่ลิต้าเริ่มผ่านแล้ว <laughs> ก็รถช้างงอ่ะรถช้าจังเลยอ่ะงงมากอ่ะแพ้แน่เลยพี่ลิต้าทั้งๆที่ไม่ได้เสียหลักอะไรเลยนะแล้วน้องเสียหลักแต่อยู่ดีๆน้องก็ตีตื้นกลับมาได้พี่ลิต้างงมากเลยต้องกดอะไรอ่ะให้มัน boost ความเร็ว boost boost ไอ้แพ้แล้วเราแพ้แล้วอ่ะจินนี่ชนะในมุมมองพี่ลิต้าใครชนะดูในมุมมองน้องๆเลยค่ะเพราะว่ามุมมองพี่ลิต้าคือพี่ลิต้าแพ้เมเทอร์จินนี่ชนะค่ะโอเคโอเคก็ยินดีกับเมเทอร์จินนี่ด้วยแต่พี่ลิต้ากูพี่ลิต้าแพ้ได้ไงขับรถอยู่ดีๆอ่ะไม่อยากจะพาหรอกนะแต่งงมากเลยว่าอยู่ดีๆน้องแบบเธอโผล่มาจากได้แล้วก็ไปเลยอ่ะงงมาก ดีใจด้วยนะคะทำให้ผมมาเมอแชมป์ใหม่นะคะได้แก่จินนี่นั่นเองโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นแข่งรถบรรทุกจิ๋วอัปเดตใหม่นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ฝาก ไอ จี และ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่น้องจะเข้ากลุ่มเข้าไว้แคทตรงหน้าโปรไฟล์ที่เห็นคำว่าเข้าไปแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาทิตย์กับริต้านั่นเองนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย